ที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.กลุ่มลูกจ้างบริษัทเดอะวันประกันภัยจำกัดมหาชนนำโดยนายอเนกโพสีได้มีการนัดรวมตัวกันเพื่อทวงเงินชดเชยและเงินแทนการกล่าวล่วงหน้าระหว่างบริษัทเดอะวันกับลูกจ้างหลังตกงานฟ้าผ่ามานานกว่า1 เดือนแต่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา โดยที่นายอเนกกล่าวว่าที่ผ่านมาได้มีการติดตามเรื่องค่าชดเชยมาโดยตลอดและในวันนี้ได้มาติดตามใน4ข้อคือ 1. กรณีเรื่องที่ทางธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้หักเงินและยังไม่มีความคืบหน้า 2. เรื่องเงินกองที่หักไปก็ยังไม่ได้ความคืบหน้าโดยไม่มีการจ่ายให้กับพนักงานที่จ้างแรงงาน 3. เรื่องเงินชดเชยที่ควรจะได้รับตามกฎหมายแรงงานและ 4. กรณีหนังสือที่ยื่นส่งมาสอบถามยังคปภ.แต่ก็ยังไม่ได้รับการตอบกลับแต่อย่างใด
นะครับ ตั้งแต่ว่าวันที่ 13 ธันวานะครับถูกเพิกถอนใบอนุญาตเนี่ยเรามีการติดตามเรื่องของ ค่าชดเชยนะครับกันมาตลอดนะครับ วันนี้เรา มาที่คปภ.เนี่ย เราจุดประสงค์ของเรามี 4 ข้อนะครับ ข้อหนึ่งเนี่ยเรามาติดตามในเรื่องของ เงินธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.ที่หักเราไปแล้วยังไม่มีความคืบหน้านะครับ 2เงิน Provident Fund ที่หักเราไปลูกที่หักเราไปอีกก็ยังไม่ได้ความคืบหน้านะครับ ยังมีการจ่ายให้กับพนักงานลูกจ้างแรงงาน 3เงินชดเชยนะครับ ที่พึงจะได้รับตามกฎหมายแรงงานนะครับและค่าบอกกล่าวล่วงหน้า 4หนังสือที่ ส่งมาสอบถามทางคปภ.นะครับ ยังไม่รับการตอบกลับแต่อย่างใดนะครับ ตั้งแต่หลังจากที่เรามายื่นกันวันนั้นนะครับ วันนี้เราจะมา ไม่ใช้คำว่าใช้สิทธิ์ดีกว่า เรามาขอทวงหนี้ดีกว่า ตามหนังสือของผู้ตรวจแรงงานนะครับ วันนี้เรามาทวงหนี้เพราะเราในฐานะเจ้าหนี้แรงงานเหมือนกันนะครับ เราได้รับความเดือดร้อน วันนี้เราขอมา เนี่ย มาติดตามเรื่องนี้โดยเฉพาะครับจริงๆเรายื่นไปหลายหน่วยงานนะครับณวันตั้งแต่หลังจากที่เราปิดกิจการวันที่3เรายื่นไปทั้ง กรรมาธิการนะครับ แรงงาน เมื่อวานนี้ก็ได้ไปได้ มีหนังสือเชิญเข้าพบแล้วนะครับก็ได้พูดคุยกัน แล้วก็ หน่วยงานคปภ.นะครับยื่นหน่วยงานคปภ.หน่วยงานกองทุนประกันวินาศภัย นะครับกปว.แล้วก็ สมาคมประกันวินาศภัย แล้วก็ รวมถึงศูนย์ดำรงธรรม นะครับ ที่เรายื่นไปหลายหน่วยงานให้ขอความช่วยเหลือนะครับคือล่าสุดเนี่ยที่ทางกปว.ได้ตอบมานะครับ ตอบมาว่าให้ลูกแรงงานลูกจ้างทุกคนเนี่ยให้ไปลงชื่อ เนี่ยอันนี้ผมไม่เห็นด้วย ใช่เป็นยื่นเป็นลูกหนี้ยื่นเป็นลูกหนี้เหมือนลูกค้าปกติ ซึ่งไปต่อระดับท้ายๆของลูกค้า ซึ่งอันนี้เราไม่เห็นด้วยนะครับอันนี้